สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งในบทเพลงกินข้าวยัง ผู้ฝึกซ้อมคือคุณครูสายสุนีค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Mao. We are students in ประถม one slash one. Tonight we will dance music show. กินข้าวหรือยัง Please to view dancing show. Thank you. 大家好，我叫 Anfield，我在一年级一班。今晚我们表演的节目叫กินข้าวหรือยัง เสียเสียตา
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงฮาชาอนุภาพ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ำคืนนี้พวกเราจะมาเต้นประกอบเพลงกินข้าวหรือยัง ขอเชิญทุกท่านมีความสุขและสนุกกับแสดงของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ให้กระโปรงพลิ้วไปเลยลูก
หน้ามันแดงค่อยๆรู้ตัว ใจระรัวมันเต้นแซมบ้า สมาธิเริ่มกระเจิงเมื่อเธอใกล้เข้ามา ไม่น่าจะต้านทานไหว นวลอนงคำลงจะไปไหนนะ โอแม่การดากินข้าวกินปลาหรือยัง ข้างนอกหนาวมีคนให้กอดยังหนทางจะเปลี่ยวจังให้พี่ระวังหลังให้ดีกว่า ละลาละเลเอชา มัวชา ก็ดูท่าจะไม่ทัน เข้าประเด็นเลยละกันใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอก็ฉันเป็นห่วงห่วงห่วงกลัวว่า ใครจะมาทำร้ายเธอ อยากให้คนดูแล สักหน่อยไหมเออบอกเลยเธอนั้นโดนโดนโดนใจ อยากดูแลตั้งแต่หันมา ถูกชะตาแบบไม่คิดนาน นี่แหละที่หัวใจบอกว่าใช่ให้ผ่าน พร้อมสิ้นสุดการตามหา นวลอนงคำลงจะไปไหนนะ โอ้แม่การดากินข้าวกินปลาหรือยัง ข้างนอกหนาวมีคนให้กอดยัง หนทางคงเปลี่ยวจังให้พี่ระวังให้ดีกว่า ละลาละเล ชา มัวชา ก็ดูท่า จะไม่ทัน เข้าประเด็นเลยละกันใจ ฉันสั่นเมื่อเจอเธอก็ฉันเป็นห่วงห่วงห่วง กลัวว่า ใครจะมา ทำร้ายเธอ อยากมีคนดูแลสักหน่อยไหมอ่ะบอกเลยเธอนั้นโดนโดนโดนใจ เอามาแล้วเว้ย ถ้ารักให้รีบเฉลย เลิฟยูเลยเลยมา รักมากเลยคนเนี้ย น้องนั่งอยู่ฝั่งนั้น พี่นั่งอยู่ฝั่งนี้ถ้าจะให้ดีมันต้องรีบมาสิมา หุย หุย
โอ้โห ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยจริงๆ
ละลาละเล ชา มัวชา ก็ดูท่า จะไม่ทัน เข้าประเด็นเลยละกันใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอก็ฉันเป็นห่วงห่วงห่วงกลัวว่า ใครจะมา ทำร้ายเธอ อยากมีคนดูแลสักหน่อยไหมเออบอกให้เธอนั้นโดน โดน โดน ตกลงกินข้าวยังจ๊ะ โดนใจ
โอ้โห
ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆหน่อยนะคะ
มีแต่ท่าเท่ๆกันทั้งนั้นเลย รับของขวัญลูกรับของขวัญเร็วเดินมารับข้างหน้าเลยค่ะคนดี โอ้โห มีตุ๊กตาช่อใหญ่ มีลูกโป่ง มารับลูกมารับมารับลูกมารับ